บัดนี้สิป่นปูเนาะจ้ะนะปูนาขาเกใส่พริกแห้ง พริกแห้งพริกผงนั่นล่ะ สูตรใครสูตรมันสูตรฉันทำอย่างนี้ <laughs> นี่ปูนาขาเก มีแต่เข็มใหญ่ๆพู้นนะ ที่จริงอั่น เพิ่นเอาน้อยๆจั่งซี้เดะ เวลาตำป่นน่ะมันจั่งบ่แข็ง นี่เบิ่งกระมันบ่ อู้มันอยู่เดะล่ะ จำเค็มจำเค็ม เอาขาออกเอาเอิกออก เบิ่งตัวใหญ่ๆกันนะ ตัวใหญ่ๆมันดีบ่ นี่เอาขาออกบีออกโอ้ ส่วนแข็งๆทั้งหมดออก ท้องออกจงเอิกไว้ บ่ตำหลายเด้เฮ็ดพอเป็นแก้วนะ เบิ่งตัวแม่ดู ตัวแม่มันบ่ โอ้ก็พอได้กินอยู่ดอก ว่าสิป่นจักอัน 4-5 ตัว จั่งซี้ล่ะเพราะว่า ซุปหน่อไม้ไปแล้วแหมแต่ว่าอันนี้คิดอยากซื่อๆ มื้อนี้ก็สิเอาไปกิน ไป จ้ำดอง น้องอิงมันมักจ้ำดองเด้ลูกสาว โชว์เค็ม นี่ เนื้อปู นี่เห็นนะ นี่ เนื้อปูจุกๆไปเลย <laughs> เอาไปทาลูกกัน แกะบ่เป็นดอกเด็กน้อยซุมื้อนี้ <laughs> แขวกัดอย่างเดียว จักใส่ได้บ่ได้ กันนะ แต่ตัวใหญ่ๆมันแข็งเด้คันตัวใหญ่อะ โอ้คือใส่พริกหลายแต่มันสิบ่เผ็ดเด้ บางคนบ่ค่อยมักดอก เพิ่นว่ามันแข็งยำบ่ได้ แต่ส่วนมากเขาเจ้าสิเอาตัวน้อยๆตำ มันจั่งละเอียดแล้วมันก็บ่แข็ง อ้อมช้อยมักคือเก่า ก็กินได้อยู่เดะล่ะมันก็บ่ได้ แข็งจนเกินไป ปูมันบ่คาวดอกบ่หาแต่ใส่อิหยังมากมาย เมื่อกี้อ้อมช้อยก็ใส่อันพริกผงแล้วก็ หอมแดง กระเทียม หยิบน้อยๆหอมแดงกับหัวน้อยๆ เราต้องปรุงแบบ อย่าฟ้าวหนักมือเด้อ มื้อนี้สิบ่ใส่อันน้ำปลา ย้านเค็ม อันนี้ก็น้ำต้มปู ได้จักถ้วยน้อยหนึ่งอะนะ ผักหอมผักหยังก็แล้วแต่ผู้ใดสิใส่บ่ใส่ แล้วแต่มักนะ ชิมก่อน อู้เผ็ดเผ็ดเผ็ดจักหน่อย เพราะว่าลืมข้าวว่าสิใส่ปูหน่อย เพิ่นละใส่พริกหลาย เพิ่มน้ำซะเลยมันเผ็ด <laughs> ไผอยากใส่หอมก็ใส่ได้ ใส่จักหน่อยกันก็ได้เนาะซั่นเนาะ เดี๋ยวหาถ้วยมาตักให้เบิ่ง ป่นปูมันเป็นจั่งใด นี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่คือป่นปู ป่นปูจ้ะ มาบัดนี้หาผักมากินบัดนี้